สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
What's My Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องจ้า
เย้
ไม่ใช่ติ่งวันนี้ให้คุณเตยพูดเลย
ไปค่ะ
ทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้กลับมาทำน้องๆ
เออ
ENHYPEN ซึ่งจากตอนที่เราได้ทำไปล่าสุดใช่ไหมก็มีน้องมาขอแบบมาเม้นขอ stage เพลงนี้เยอะมาก
อืม
อ่า
ก็คือเพลง Go Big or Go Home นะคะทุกคนเป็น comeback stage
อ่า
ยังไม่เคยฟังเลย
ในรายการ Mnet ใช่
ใช
จ้า
ไม่เคย่ฟังและก็ยังไม่เคยดู stage เลย ซึ่งเราอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนกันนะ
ต้อง
เพราะว่าน้องแบบเวลาอยู่ stage น้องแบบดีมากจริง
ได
เรายังไม่เคย้ดู stage ของ ENHYPEN
ๆ เออเออ
ไม่เคย
เลย
เพื่อนน่าจะยังไม่เคยดูเลยนะ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะทุก
ใช
ใช่
คน
่
อืม
เดี๋ยวมาดูกันเนาะ
อยากให้ทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าแต่ว่าใช
ใช่ อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน
่
Facebook นะคะ ปักไว้ให้
ใช่แล้วจ้
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
า
ใช่ครับผม
ฝากด้วยนะ ฝากติดตามใน Facebook ด้วยนะทุกคนคนละจึกสองจึกนะทุกคน
อืม
โกปีนี้เราจะ success แล้วนะคะเหลือเอ็นจี
ใกล้แล้วใกล้แล้วจ้า
ขึ้นอยู่กับทุกคน
ทุกคน ขึ้นอยู่กับเอ็น
ช่วยหน่อยนะคะ
จี ทุกคนเลย
ขอบคุณนะคะ
ร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลย่ค่ะ
แต แต่แต่ว่าก่อนจะไปดูก็อย่าลืม
ค่ะ กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆค่ะด้วยนะครับ
ทั้งสามช่องทางเลยนะคะทั้ง
แย่
Facebook Twitter Instagram
ฝากด้วยนะทุกค น
Watch My Channel จ้
ฝากด้วย Channel
จ้า
ใช่จ้าฝากด้วย
า
ฝากด้วยจ้า
จ้า
ไปดูกันเลยจ้
ไปจ้า
ไปค่ะ
า
คิวมั่วคิว
โอ้ยโอ้ย
นั่งไม่ติดนะทุกคน
โอ้ย
อย่าลืมตามไปดูเต็มๆใน Facebook นะ
จบไปแล้ว เย้
โอ้ย
น่ารักมาก
นั่งไม่ติดนั่งไม่ติดหนึ่ง
ปวดหัวหนึ่งเลยแม
เออเซอ่ร์ไพรส์ตัวเองที่เคยฟังเพลงอีกแล้วทุกคน
เออเพราะว่า
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่เคยฟังนะ
อืม
เตยก็ยังไม่เคยฟังเหมือน
ฟัง
แอบโอ้โห
กัน
เฮ้ยแต่เราเราเราชอบเราชอบ
แต่จริงจริง
เราชอบแบบความน่ารักของ stage ของทุกๆอย่างอ่ะ
อ่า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 
มันมีความสดใสแบบและเป็นแบบวัยรุ่นอ่ะ แบบ teenage
จริง
เอ
เยาวรุ่น
การแต่ง
อ
ใช่การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวและแบบ stage ต่างๆเนอะแบบว่าเออมันเอื้อไปด้วยทางทาง
จริง
มี
ทิศทางเดียวกัน
แบบสดใสสมกับความเป็น ENHYPEN มาก
อืมเอ็นเอฟ
จร
เลยอ่ะ
จริงสดใสิสมวัยน้องน้องๆก็ยังเด็กๆกันอยู่เลย
ง เพราะแล้วก็แบบทุกคนคือแบบขอเพลงนี้เยอะมากเข้าใจแหละว่าแบบทำไมเออน่ารักเพลงน่ารัก
น่ารักจริง
stage น่ารักแบบเออเหมาะ
จริง
ทุกคนแพรวๆมากแล้วก็คือมีท่อนจำให้
สม
อือหือ
หลายๆคนแบบเขาเรียกว่าเราเวียนกันไปเรื่อยๆ
ใช
ใช
เวียน center อะไรเงี้ย่
่
คอนเซ็ปต์วงนี้ดีนะชอบเวียน
อืม
center แล้วคือ
แล้วเห็นหน้าทุกคนอย่างแบบ
ใช่เราก็ได้พูดชื่อ
จริง
ชัด
ทุกคนออกมาเลยอ่ะเฮ้ยดีจัง
จริง น่ารัก
น่ารักเรา
เต้นแบบเต้นสับแบบเต้นสับ
ใช
เป็นไง
มาก
่
stage ดีงามไหม
ดีมาก
ด
น้องเต้นแบบ
เต้นีแข็งแกร่งแข็ง
พร้อมเพรียง
ใช่พอ
แรง
แข็งแกร่งจริงๆทุกคน
มากพอมากมีการเปลี่ยนท่าทุกวิอยู่นะแต่น้องก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยังโฮ
จริง
energy ได้แบบได้ดีทุกคนเลยนะไม่มีใคร
ทำได้ดี จริงทุกคน
drop เลยทุกคนดีใจที่
อืม
ใช่
ได้ทำเพราะฉะนั้นเป็นการตอบแทนทุกคนค่ะเราจะแถมให้อีกหนึ่งเพลง
เออ
ว้าย
จ้า
หลังจากที่ทุกคนรอกันมาสักระยะเนาะหวังว่า เอ็น จี จะชอบแหละเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่
ใช
เอ็น จี ข่อกันมาแบบเนืองแน่น
ใช
ถูกต้อง
่
นั่นคืออะไรพี่เตยว่าไป
เป็นแบบ dance performance นะทุก
อ่
อ่
คน เป็นเพลง
า
า
Chamber five Theme of Theme นะค
อ่
โอเค
ะ
า
อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงตื่น
เออ
จ้า
เต้น
ใช่
ไปดูกันจ้า
เย้
โอ้
หืมหูหล่อมาก
โอ้ย หล่อ
ย
มึงกูว่าจะโดนแล้วเนี่ย
มาก
<laughs> ทุกคนจำได้ไหม
ลูกที่เป็นโจทย์
จำได้
เอ้ย
อุ้ยน่ารัก เป็นฮาโลวีนทุกคนน่าจะเป็นของปีก่อนอุ้ย
อู้ตาย
แอป แอปเปิ้ล
เฮ้ยลูกพีชน่ารักมาก
อุ้ย
โอ้ยน่ารักมาก
ไอ้เต้าลูกพีชนี่คือแบบว่า
ไอตาลูกพีชคือไม่ไหวนะ อุ้ย
ส้ม
น่ารัก
เนี่ยสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลป่ะ
อุ้ยน่ารักอุ้ย
แอปเปิ้ล บลูเบอร์รี
เจ้าคุณ
่
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
โห
เหมาะมากเลยเนาะ
โห หม่อมนี้ตายหมดด้อม
อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก
โห เฮ้ยน้อง
เต้ามังคุดเหรอ
มังคุด
เก็บไปบางคนเหรอ
แตงโมมาแล้ว
แตงโม
โอ้ยน่ารัก
โห พี่เจโคตรแรง มาจ้า
น่ารักมาก
น่ารัก โห โห
เกินไปเกินเรื่อง
โห อีไว้มึงต้องมาดูคลิปนี้ โอ้พี่ซังบีมากเลยอ่ะมึง นี่มันรวมความน่ารักปะเนี่ย
จริง เต้ามะม่วงเอ้ย
โอ้โหเวลายิ้มอ่ะอ๋อ
แบบแต่งหน้าจมูกแดงๆนิดนึงด้วยนะน่ารัก
โอ้ยน่ารักมาก
แต่งตัวน่ารักแต่เต้นยังแข็งแรงอยู่อะ
โอ้ย
น่ารักมาก
น่ารักมาก
โอ้ย
ท่าเต้นก็น่ารักจังเลย Green Orange
แตงโมหล่อมากเลยอ่ะ
แต่งตัวว่า
เซตนี้ไม่ไหว เฮ้ย
อุ้ยเต้นได้กับหมอนด้วยน่ารัก
โห
ส่งไปแล้ว
อ้า
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยน่ารักจังวะ
น่ารัก
เก็บหมอนไปเก็บหมอน
ไปเก็บส้ม
โอ้
โอ้
ย
เจ๊ตะวันยังไม่เห็นเหรอ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทุกคนขออนุญาตย้อนกลับไปดูแป๊บ
เขาจับหัวแมงโก้
ทุกคนก็คือมองไม่ทันอ่ะ
ยอม
อ๋อแต่หัวแมงโก้
ไม่ไหวแล้ว
มันจะหัวแมงโก
โอ๊ยเขิน
อี
้
เตยเอาซับหมดแรงเลย
เออ
ทุกคนเหนื่อย
เดี๋ยว
น่ารัก
เดี๋ยว
มาก
มากพี่เตยพี่เตยต้องไปอ่าน
กิ้งเลยโอ๊ยน่ารักมาก
fic เราเฟซเจจองวันไว้เยอะมาก
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยพี่เตยแอบเก็บไว้เหมือนกันพี่เตยแต่
เออ
จริงนี่ก็เฟฟ
ยังไม่มีเวลาเลยอ่ะ
นี่ก็เฟฟไว้หลายเรื่องเหมือนกันรอจบไว้เยอะมากเลยอ่ะ
จริงจริงโอ๊ยโอ๊ยทุกคนน่ารักมากเลย
น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมาก
เป็นความสดใสของโลกใบนี้อ่ะ
จร
ไม่
ทุก
ิง
ไหวแล้วอ่ะทุกคนแม้จะน่ารักแต่เต้นพร้อมอย่างที่พี่เตยว่านะ
คน ใช่ไหม บอกแล้ว
perform น้องยังแข็งแรง
จริง
และแม้แบบชุดทุกอย่างมันจะทุลักทุเลหัวเขอแต่ว่า
อืมหัวหลุด
ยัง perform กันได้แบบ
จริง
ยังเต้นยังเต้นยังแข็งแกร่งอยู่นะ
ใช่
ใช
เต้นสับอยู่นะ
่เล่นสับอยู่
ยังคงพร้อมกันถ้าเขาแบบโอ้ยน่ารักอ่ะเออใช
ค่ายนี้เขาชอบมีอะไรแบบนี้เป็นเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆเนาะน่ารักอะรุ่นพี่เขาก็เป็นอย่างนี้ทุกวงเลยชอบแบบ
่ น่ารักมากเลยอ่ะ
แต่งชุดอะไรแบบอย่างเงี้ย
คอตุมน่ารักเป็นไอ้เต้าอ่ะ
นี่ยังจำของบางทันได้ยังนั่งขำอยู่เลยที่เป็นชุดจำได้ประมาณที่ฟาดไปฟาดมานะ
เป็นไดเต้า เออ
แรงมากอันนั้นอ่ะชอบมาก
ชุดใหญ่ๆชุดใหญ่
คือแบบตลกไม่ไหวแล้วอะเออค่ายนี้แบบมาขาย
น่ารักอ่
เอ็นดู
ขายความ
ะ
น่าร
น่ารักจัริงๆเฮ้ย
กอ่ะ
ซอนอูคือไม่ไหวแล้วเป็นไอ้เต้ามากเลยเนา
ดีใจที่ได้ทำอะทุกคน
ๆอืม
ะ เหมาะกับลูกพีชมาก
เนี่ย
ใช่เหมาะกับโลพีชม
เลยอ่ะ
บอกทุกครั้งแล้วว่าน้องขี้โกงมากเลยอ
าก
เป็นไอ้เจมแต่ว่าถ้าทำหน้านิ่งก็คือแบบโอ้
ะ
อื
หล่อนะ
ก็ทายผิดไง
ม
ก็พี่อ้อมตอบไม่ได้เลยอ่ะงงเลยทีเดียว
ถ้าคือไม่ยิ้มก็คืองงเลยงงเลยพอพอยิ้มก็คือขี้โกงสุดน้องมีทุกอย่างของความน่ารักอยู่ในตัวตายิ้มแล้วก็ยิ้ม
หล่อมาก น่ารัก เหมาะกับไอ้เต้าลูกพีชมากคือใส่แล้วแบบ
ก็คือแบบ
เออ
มึงเกินเรื่องมากกูแบบโอ๊ยเป็นไม่ไหวแล้วจะเป็นใครได้นอกจากหนู
มือหงิกเลยอะด้วยโอ้ยน่ารัก
ทุกคนแบบดูแล้วก็แบบ
ตามะม่วงก็ไม่ไหว
ไอ้เต้ามะม่วงก็ไม่ไหวเหมือนกันยิ้ม
เต้าแตงโมหล่อ
ยิ้มแบบน่า
ตาแป๋วตาแป๋
มาก
โหเต้าแตงโมเกินเรื่อง
ว
เต้าส้มก็แบบ
ปะ เกินเรื่องปะ
เต้าบลูเบอร์รี่เต้ามังคุดิเต้าแอปเปิ้ล
จร งมงคุด
เลิศมากเลยทุกคนเรา
น่ารักทุกคนนะคะ
ใช
ชอบมาก
น่า
่
เลยอ่ะ
รักทุกคนเลยพูดครบไหมเนี่ย
พูดขอบแล้ว
คุณโคอยากจะอยากจะแบบว่าทำกระเช้าแล้วก็เอาทุกอย่างอยู่ในกระเช้านี้
ใช่ค่ะพี่ใหม่ใช่ไหมพี่เต้ย
แล้วก็เอาไปให้ญาติผู้ใหญ่บอกว่า รับชมความน่ารักอันนี้ได้ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากโอ้ยแบบไม่ไหวแล้วอะทุกคน
ดีใจมากเลยที่ได้ดูอ่ะ
ไม่รู้ว่าพูดคำว่าน่ารักเอาไปกี่ครั้งอะเป็นร้อยแล้วบางไปนับกันเอาเองแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมตามไปดูคลิปแรกใน Facebook ด้วย
จริง ชอบ
ใช
นะ
ใช่
่
อืมดีใจที่ได้ทำแล้วก็หวังว่า
ใช่ดีใจที่ได้มาทำอีก
เอ็นจี ทุกคนจะชอบเนาะจริงๆ
ใช่
ใช่
แล้วก็ทยอยทำหลายๆคอนเทนต์ของ
แล้ว
ENHYPEN แล้วนะทุกคนไว้อยากให้เราทำคลิปไหนยังไงก็ปามาได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ได้
จ้
คะเดี๋ยว
เลยน
า
ไว้มีคิวหรืออะไรยังไงก็ทยอยทยอยทำไปนะทุกค
ะ ใช่จ้า
น
ถูกต้องครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกันมากคือน้องๆน่ารักมากแบบเมนขอแต่แบบน่ารักอ่ะ
จริง
รอได้ค่
เราได้และไม่
ใช่
ะ
เคยกดดันอีกแล้ว
รอได้เสมออะไรเงี้ยถูกเพราะถ้ากดดันจะทำไมคะ
อืม
ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรคะเพราะมันไม่ว่างเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ
ก็ พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันใช่ กดดันพี่ก็แค่ได้เครียดอย่างเดียวว่าแบบพี่จะทำยังไงดีแต่
ถูก
ได้แค่กุมหัวอย่างเดียวเนาะ
ว่า เออใช่แต่ตอนนี้เราก็มาแล้วเนอะแบบทำให้หายคิดถึงกัน
ได้แค่กุมหัวนะคะทุกคน
ใช่
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เนาะอืม
ครับผม ก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย